บันทึกเลยอะจังหวะนี้
โอเคพี่
กดเบอร์อีกติด
ผมพอใจแล้ววอตด็อก
ลูกถุยกดแคสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงไม่กดเป็น point ไอ้เป็นยูโรเหรอ
30,000 ยูโร 60,000 ยูโร
ผมฟินเฟอร์แล้วพี่
90,000 ยูโร
เดี๋ยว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 มึงซื้อทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
ครับครับครับเอาอย่างนี้เลยฮะ
เออมึงไม่ค่อยๆกดล่ะ
มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ พอไหมเนี่ยก็พอนี่หว่า
มาเลย ถ้าวันเนี้ยกูไม่ได้ปืนสามกระบอกถาวรนะกูสมัครใหม่เรื่อยๆอะ สมัครจนเว็บล่มอะเอาเดี๋ยว
40 นี่41 ลูกแล้วครับ42 ลูกครับ
เปิดดิ
42 ลูก มาถึงได้ไก่เลยครับดอกแรก
เฮ้ยถาวรเหรอ
ถาวรครับ
พ่อสัตว์
เอากูพูดจริงๆครับมึงไปดูชื่อกูนะ
เฮียกูอยากได้
ได้อะไรเหรอ
ไก่ถาวรครับ
ไก่
เออ
อันแรกได้ไก่ถาวรเลยครับ
เออปุ๊บขอโทษนะครับที่ทำบุญได้อะไรมา
ไม่รู้ครับอัดวิดีโอด้วยครับมาถึงอันแรกไก่ถาวรครับ
เดี๋ยวลงเฟซด้วยลงเฟซด้วย
กดต่อครับโอ้โหอะไรเนี่ย OTS ไอหลามนะฮะ ตัวละคร7 วันตัวละครโง่ๆไก่
หมดด่าครับ พี่พี่ไม้พี่ไม้
สองอันแล้วครับ
พี่ไม้
ฮะ
พี่ไม้
ไก่สองอันครับ
เออใช่อ่านแล้วพี่
เออ อ่ะแล้วแต่มึงเลย
ผมย้ำอีกครั้งว่าไก่สองอันครับลัคกี้แคปซูลไก่สองอันแล้วครับ ตัวละคร 7 วัน
ทันทีเลย Envato. Envato.